นี่คือหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี ปิดตา หลังยันนะรุ่นปลดหนี้ หนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในใต้ล่าในใต้ปฐพี นะครับมูลค่าห้าแสนบาทครับ ไงครับอันนี้คือสมบัติประจำตระกูลของผมเลยนะฮะ เป็นหนึ่งเดียวครับที่เหลืออยู่ครับ เนื้อผงใบลานปิดตาหลวงปู่โต๊ะ นะครับ ด้านหลังครับ หลังยันนะครับ ท่าน ได้สร้างขึ้นช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับและองค์นี้นะฮะ ต้องบอกว่านะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับเป็นหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในใต้ล่าในใต้ปฐพีนี้นะฮะ ซึ่งผมมั่นใจว่าแท้นะฮะแล้วมั่นใจทำไมมั่นใจได้ยังไงนะครับเพราะว่าพ่อผมครับ ซึ่งตอนนั้น เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โตนะครับอยู่ใกล้ชิดท่านนะครับเพราะว่าบ้านผมอยู่สำเร็จนะฮะ อยู่ซอยตากสินยี่สิบห้าครับแล้วพ่อบอกว่าปั่นจักรยานต้องแดงต้องแดงต้องแดงนะครับไปรับใช้หลวงปู่โตท่านนะครับ แล้วก็ได้รับองค์นี้นะครับ มาจากมือท่านเลยนะฮะ ต้องบอกว่ารับมาจากมือท่านนะครับผม นะฮะองค์นี้นะฮะดูชัดๆเลยนะครับองค์นี้คือรับมาจากมือท่านนะครับ นะฮะ ถ้าใครบอกเก๊บอกปลอมนี่นะฮะ ไม่ใช่นะครับ รับมาจากมือท่านเนี่ยนะครับปลอม นะ ท่านหลวงปู่นะครับองค์นี้นะครับท่านหลวงปู่ นะครับ นี่นะฮะ ของแท้นะครับ เป็นองค์เดียวนะครับที่เหลืออยู่ นะครับ ในตอนนี้เลยนะครับ โอ้โหสวยงามนะฮะ รุ่นปลดหนี้ครับ ซึ่งพ่อผมนะฮะก็ได้บอกว่านะฮะบอกกับผมนะฮะว่าเนี่ย องค์เนี้ยนะเก็บไว้ดีๆนะเป็นองค์เดียวนะที่เหลืออยู่นะ นะ เป็นสมบัติประจำตระกูลนะเพราะว่า ป้านะป้าไม่มีสมบัติจะให้นะนอกจากองค์นี้เท่านั้นนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะปิดตารุ่นปลดหนี้ นะครับ นี่เห็นไหม ชัดๆเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่าพ่อผมเสียไปแล้วนะครับ เสียไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับซึ่ง แปลกประหลาดมากครับ เสียในวันเกิดของผมเลยนะฮะเสียในวันคล้ายวันเกิดของผมเลยนะครับ คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับผม นะท่านก็สั่งเสียไว้นะฮะฝากมรดกไว้องค์หนึ่งนะครับ ปิดตารุ่นปลดหนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวจะใช้กล้องหลังให้ดูชัดๆเลยนะครับผมนะ ไปดูกันเลยครับ อ่านี่ครับ นี่ใช้กล้องหลังนะครับเห็นไหม ชัดๆเลยนะฮะ นะครับด้านนี้จะมีตะกรุดนะครับ นะครับตะกรุดเขียวๆนี่นะครับ เพราะว่า นานแล้วนะครับนานมากแล้วนะครับ สนิมเกิดเขียวๆนี่นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับอายุพอๆกับอายุผมนะครับ ว่าผมเกิด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็คือตอนนี้ผมอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับองค์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ปี สี่สิบสี่ ปีประมาณนี้นะครับราวๆนี้นะครับ ความเก่าเก่าธรรมชาตินะครับ มีตะกรุดจะขึ้นเขียวแล้วนะครับเนี่ยฝังอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับเนื้อผงใบลานรุ่นปลดหนี้ครับ ของแท้เลยครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ รับมาจากมือหลวงปู่โตครับนี่ฮะดูกันชัดๆเลยครับ หลังยันนะครับ อืมนะ เนื้อผงใบลานครับ ดูด้านบนนะฮะ ปกติไม่เคยเอามาโชว์ให้เห็นกับใครนะครับผมในที่สาธารณะนะครับ แต่วันนี้ทำให้ดูนะครับเพื่อ เป็นตัวอย่างนะครับเผื่อบางท่านสนใจจะศึกษาหาความรู้นะครับ กับองค์เดียวนะครับ ที่ เหลืออยู่ในตระกูลของผมนะฮะ เป็นมรดกตกทอดจากป้านะครับ ตกทอดมาให้ลูกนะฮะ ซึ่งหาดูยากแล้วล่ะครับนะครับ นะ นี่เห็นไหมฮะ ถามว่าชีวิต ตอนนี้เป็นไงตอนนี้ชีวิตผมก็ทางบ้านก็สุขสบายดีครับ นะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรครับ มีความสุขอยู่ดีกินดีครับ นะฮะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้จนอะไรครับ ก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่นะฮะ ยังปฏิบัติธรรมตามเหตุตามปัจจัยตามเหตุตามสมควรนะครับ ปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ครับ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรครับ นะ นี่นะฮะชัดๆเลยนะ ให้ดูทุกมุมครับ ไม่ดูทุกมุมนะครับ ดูความเก่านะ เก่าธรรมชาตินะฮะ เก่าธรรมชาติเลยครับ สี่สิบกว่าปีนะฮะ ตรงนี้ครับ เอามาโชว์ให้เห็นมันชัดๆเลยครับ เพื่อผู้ที่ศึกษานะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ใครอยากศึกษาใครอยากรู้อยากเห็นนะครับ วันนี้ ผมมาจัดให้ดูแล้วนะครับ มรดกตกทอดครับ องค์เดียวของตระกูลครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ กับ ปิดตานะฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงใบลานครับ หลังยันนะนะครับ รุ่นปลดหนี้ สร้างขึ้นระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับ องค์นี้นะครับ รับจากมือท่านโดยตรงเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หากว่าชื่นชอบครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นช่องเลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ